ความกลัวไม่มีอยู่จริงค่ะ ความกลัวเกิดจากที่เราทุกๆคนสร้างขึ้นเอง วันนี้จินตนาการนะคะที่คุณสร้าง คุณกำลังสร้างจินตนาการที่สร้างความกลัวให้กับคุณ หรือคุณกำลังจินตนาการที่สร้างความกล้าหาญให้กับตัวคุณเอง หลายๆ ครั้งที่ครูปิ๋วเองก็เป็นคนหนึ่งที่เรามีความกลัวค่ะ และกลับมาย้อน แล้วจึงได้เรียนรู้ว่า ความกลัวที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั้นค่ะ เกิดจากการที่เราคิดไปก่อน เรากลัวไปก่อน ยังไม่ได้ลงมือทำเราก็กลัวไปแล้ว เราก็คิดไปแล้ว เราสร้างจินตนาการเหมือนกันค่ะ แต่เราสร้างจินตนาการภาพ ที่เป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราต้องการในชีวิต ถ้าวันนี้คุณกำลังจินตนาการภาพนั้นอยู่ค่ะ ให้คุณเปลี่ยนทันทีแล้ว และให้คุณจินตนาการภาพ ถึงสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต พอเห็นภาพนั้นเกิดขึ้นภาพนั้นมันตราตรึงค่ะ สำรวจว่าจินตนาการภาพที่คุณมีตอนนี้ที่คุณกำลังจินตนาการภาพ ที่สร้างให้คุณไปต่อ หรือคุณกำลังจินตนาการภาพ ให้คุณหยุดเดินกันแน่ และถ้าคุณกำลังจินตนาการภาพให้คุณหยุดเดินค่ะ ให้คุณหาภาพใหม่หาต้นแบบค่ะ หาไอดอลที่คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณและคุณรู้สึกว่า ว้าว คุณอยากเป็นคนคนนั้น คุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลังในการลุกขึ้นมาทำและเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง แล้วระหว่างทางนะคะ ให้ทุกคนจินตนาการภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ ครูปิ๋วก็มีจินตนาการภาพของครูปิ๋วอยู่ตลอดเวลาเลย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันคืออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นมันจะสร้างพลัง สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองแล้วลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เราอยากจะทำค่ะ หรือบางครั้งค่ะ เราไม่ได้อยากจะทำเลย แต่ภาพนั้นมันผุดขึ้นมาแล้วเรารู้สึกมีความสุข เรารู้สึกฟินค่ะ มันจึงสามารถทำให้เราลุกขึ้นมาลงมือทำได้ทั้งที่ไม่มีอารมณ์จะทำและไม่อยากจะทำแต่เพราะจินตนาการภาพอะทุกคนรู้สึกฟินรู้สึกสนุก และรู้สึกไปแล้วว่าเฮ้ยฉันเป็นได้ มันจะกล้าในการที่ออกมาจากพื้นที่เดิมๆของชีวิต กล้าในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ ในสิ่งที่เราไม่เคยทำค่ะ